คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยมาเลนะคะ งวดวันที่ 24 เนาะสูตรวัดดวงแล้วก็ เลขชุด 3 ตัวนะคะ ต้อมรวมไว้ในคลิปเดียวกันเลยเนาะเราไปดูผลของวันที่ 21 ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆผลมาเลนะคะออก 644 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ 07 นะคะ อันนี้สูตรวัดดวงเราหลุดนะคะ เสียดายเนาะ64 น่าจะมาอยู่ข้างตรงท้ายเนาะต้องเจาะให้ 64 นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ มาเลขเบิ้ลเนาะ สูตรวัดดวงเราหลุดนะคะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามหวยมาเล วันที่ 21 ด้วยนะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อเนาะ สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆ เลขเด่นจะเป็นเลข 7 นะคะ กับเลข 0 เนาะเลข 7 กับเลข 0 มี 70 นะคะเพื่อนๆ 71 74 78 แล้วก็ 79 นะคะ ส่วนเลข 0 นะคะมี 00 นะคะ 01 02 04 08 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 8 นะคะ มี 80 ค่ะ 81 84 86 ตัวสุดท้ายก็คือ 89 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบสูตรวัดดวงก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ชอบต้อมก็ยังมีสูตรในตารางมาเลยนะคะ เลือกสูตรใดสูตรหนึ่งไปเสี่ยงโชคนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นทั้งหมดนะคะ เลือกสูตรที่เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข 7 รูดเลข 0 นะคะ วันนี้ต้อมรวมสูตร ชุด 3 ตัวนะคะ ไว้ในคลิปเดียวกันเนาะเสียดายนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 21 ที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ค่ะเฉียดไปนิดเดียวนะคะ 494 นะคะ ที่จริงเลข 6 กับเลข 9 ก็คือตัวเดียวกันเนาะ แต่เสียดายมากเลยนะคะ เราหลุดนะคะ เราหลุดเนาะออกนะคะ ออก 644 นะคะ เกือบได้เป็นตัวกลับเนาะแล้วก็ 07 นะคะ เสียดายค่ะหลุดเรามาตามกันต่อเนาะเรายังไม่หมดหวังเราจะมาลุ้นกันใหม่นะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก 10 ชุดนะคะ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ 093 นะคะ 169 400 479 381 584 738 781 879 ตัวสุดท้ายก็คือ 994 นะคะเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมตัวกลับนะ อย่าลืมกลับนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย